สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวพัดลมตั้งโต๊ะ Hatari สิบสอง นิ้วรุ่น T สิบสอง M หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมาบอกข้อดีข้อเสียหลังจากใช้มา สี่ ปีครับ ตัวนี้ซื้อมาปี สองพันสิบเก้า นะครับ แป๊บหนึ่งนะกล้องไม่โฟกัส ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รวมตอนนี้ก็เป็น สี่ ปีแล้ว มาเทสลองเปิดกันดูเลย ตัวนี้ใช้ทุกวันนะครับ เปิดเวลาทำงาน อันนี้เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง สาม ระบบสายก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ อันนี้ประหยัดไฟเบอร์ห้า ตัวพื้นตัวฐานเขาก็จะเรียบๆสวยงามแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็จะฝุ่นเยอะหน่อย ไม่ค่อยมีเวลาล้างนะครับ เราจะไปดูข้อดีกันเลยนะครับ พัดลม Hatari สิบสอง นิ้วรุ่นนี้จะเหมาะสำหรับห้องเล็กๆหรือที่เล็กๆ เอาไว้เปิดใช้งานเบาๆนะครับ แล้วรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเล็ก ไม่ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับ ถ้าเน้นใช้งานแรงๆ ควรไปเอาพวกรุ่นตั้งโต๊ะ สิบหก นิ้ว สิบสี่ นิ้วเอานะครับ ตัวนี้นะครับใช้มาแล้วจะ ตัวนี้หลังจากใช้มา สี่ ปีแล้ว เบอร์หนึ่งเริ่มหมุนเบาและอืด ตัวนี้เบอร์สามเท่า ลมแรงเท่าๆกับ สิบหก นิ้วเลย ตัวนี้ก็คุ้มแล้วนะครับ ซื้อมาราคา ห้าร้อย กว่าบาท สำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้ ผมจะทิ้งลิงก์ Lazada Shopee ไว้ ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ใช้มา สี่ ปีแล้ว แต่ก็ยังใช้ได้ปกติอยู่ตอนนี้ ก็จะมี อืดบ้างแหละตอนเปิด แต่ก็พอคุ้มอยู่นะครับ ถ้าใครห้องพื้นที่เล็กๆแบบนี้ก็แนะนำให้เอารุ่นนี้นะครับ เพราะรุ่นใหญ่มันก็จะใหญ่เกินไปไม่เหมาะ วันนี้ก็ขอจบคลิปอธิบายและ รีวิวพัดลม Hatari สิบสอง นิ้ว รุ่น T สิบสอง เอ็ม หนึ่ง นะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเอาอะไรมาลงอีกก็ติดตามกันได้นะครับ สวัสดีครับ